โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่มีความสำคัญ ก็คือเวลาก่อนหลับ ตอนนี้อย่าลืม มันจะเหนื่อยแสนเหนื่อยมาจากไหนก็ตามก่อนหลับเราจะลืมไม่ได้ เมื่อที่สะถึงหมอน ใจก็จับที่ลมหายใจเขาออก เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ อย่างนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน ถ้าเรานึกว่าพุทธหายใจเข้าโธหายใจออกหลับเลยก็ยังดีใหญ่ คือทำไม่ถึงหลับ คำว่าทำไม่ถึงหลับก็หมายความว่าถ้าจิตสงบยังไม่ถึงฌานสมาบัติ จิตจะไม่ยอมหลับ ถ้าจิตสงบถึงฌานสมาบัติจิตจะหลับทันที ขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมง ท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ตลอดเวลาที่หลับ ทีนี้เมื่อตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกไปไหนถ้ายังไม่ตะปวดอุจจาระปัสสาวะ ยังไม่ต้องตั้งท่าไม่ต้องลุกขึ้นมานั่งก็ได้ไม่จำเป็นจิตจะเคลื่อน นอนแบบนั้น ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ถ้าทำอย่างนี้เป็นปกติ จนกระทั่งเกิดอาการชิน ต่อไปวันไหนไม่ได้ทำวันนั้นมีความรำคาญจำเป็นต้องทำอย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน เวลาจะตายบาปต่างๆจะไม่สามารถจะเข้ามาควบคุมจิตได้ จะมีแต่บุญอย่างเดียวเข้ามาอยู่กับจิต เมื่อบุญเข้ามาอยู่กับจิตบาปก็เข้าไม่ได้ บุญต่างๆที่เราทำ อาจจะยังไม่ปรากฏภาพ แต่ภาพที่ปรากฏจริงๆก็คือพระพุทธเจ้า เราจะเห็นพระพุทธเจ้าก่อนตาย ถ้าเราเห็นพระเจ้าก่อนตายถ้าจิตทรงตัวอย่างนั้น ตามบาลีท่านบอกว่าไม่ใช่เกิดบนสวรรค์เป็นพรหม ถ้าถึงเวลาจิตรำคาญไม่ทำไม่ได้เนี่ย จะต้องทำเล็กมากก็ได้น้อยก็ได้ต้องทำหน่อย อย่างนี้ท่านบอกจิตทรงฌานตายเป็นพรหม ที่ถ้าบังเอิญ ขณะที่เราภาวนาว่าพุทโธ ถ้าเวลานั้นจิตก็พร้อมใจกันในเวลาอื่นก็ตาม จิตมันคิดอยู่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์เต็มไปด้วยความทุกข์ การเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมก็มีความสุขชั่วคราว เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเป็นทุกข์ใหม่เราต้องการนิพพาน ถ้าจิตมีความต้องการพระนิพพานเป็นอารมณ์ ขณะที่จิตใกล้จะตาย เวลานั้นทุกขเวทนาจะดับ ทุกขเวทนาต่างๆที่ครอบคลุมเราอยู่ที่ป่วยมากๆมันจะหมดไป จิตใจจะมีความชุ่มชื่นเฉพาะรูปพระพุทธเจ้าที่เราเห็น ถ้าเวลานั้นถ้าจิตเราชินนิพพานเราก็ต้องการนิพพาน ถ้าเวลานั้นอารมณ์ต้องการนิพพานมาอย่างเดียวถ้าดับจิตเวลานั้นเราก็ไปนิพพาน ประลงความว่าการปฏิบัติ เอาแบบง่ายๆดีกว่านะ เวลานี้ฉันก็แก่บ้างแล้ว อายุก็น้อยลงไปแล้ว วันเวลาก็เหลือไม่มาก การจะแนะนำกันก็ขอแนะนำเอาสิ่งที่ง่ายที่สุด ตัวอย่างที่เราจะเพิ่งเห็นง่ายๆอย่างท่านมัจจกุณลีเทพบุตร ท่านมัจจกุณลีเทพบุตรเป็นมิจฉาทิฏฐิคือว่าเป็นพราหมณ์ ไม่ไหว้พระพุทธเจ้า ไม่ใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ แต่เวลาใกล้จะตายจริงๆจิตใจของท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าขอมาช่วยหายโรคภัยไข้เจ็บ เวลาก็ตายเวลานั้นถ้าเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ต่อมาในฐานะที่เป็นเทวดา ได้ฟังนางฟ้าได้ฟังพระเจ้าเทศน์กันเดียวก็เป็นพระโสดาบัน นั่นแค่เขานึกไปเดี๋ยวเดียว สำหรับเรานึกเป็นเดือนเป็นปี อานิสงส์ย่อมดีกว่านั้น อย่างคนที่ทำบาป ก็ดูตัวอย่าง ท่านนึกไม่ออกแล้ว คือสุปฏิทิตาเทพบุตร คนนี้เลวที่สุดในเรื่องการทำบาป ขึ้นชื่อว่าบาปทุกอย่างที่เว้นไม่เคยมี แม้แต่การทำบุญสุนทานก็ไม่ทำ คนอื่นเขาทำบุญก็มีทำการขัดขวาง เขาทำบุญเห็นแล้วแกล้งทำไปไม่เห็น ได้ยินแล้วแกล้งทำไปไม่ได้ยินแกล้งส่งเสียงกลบธรรม เป็นนั้นว่าศีลห้าขาดครบ กำหนด10ขาดครบ ธรรมะที่เป็นโทษขาดครบถ้วน ไม่มีอะไรเหลือ แต่เวลาก่อนจะตายจริงๆมองเห็นภรรยาและธิดาสา ท่าหญิงชาย ก็มีความรู้สึกว่าทุกคนเขามีความห่วงใยในเรา แต่ไม่มีใครสามารถจะแบ่งเบาภาระไปได้ เรานึกเห็นมีองค์เดียวคือพระสมณะโคดม เพิ่งจะรู้สึกตัวมาตาย รู้จักมาหลายสิบปี ไม่เคยไม่ได้ยกมือไหว้ ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าขอมาช่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ในโรคมันก็ไม่หายตายเวลานั้น ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นเทวดามีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า1,000เป็นบริวาร แต่ก็เป็นเทวดาที่เต็มด้วยความประมาท ต่อมาอาศัยในอากาศจารีเทพบุตรแนะนำ ว่าอีก7 วันท่านจะตายแล้ว ถ้าตายแล้วท่านจะไปไหนนึกเอาเอง ในฐานะที่มีอารมณ์เป็นทิพย์ ก็ตรวจดูว่าถ้าเราตายจากความเป็นเทวดาจะไปไหน ก็ทราบว่าอาศัยบาปเก่าๆที่ทำไว้ทั้งหมด มันเป็นบาปทุกขั้นทุกตอนเต็มขั้นหนักมาก ต้องไปเกิดในอเวจีมหานรก เมื่อผ่านนรกบริวารที่4ขุม เรื่อยมาถึงนรกขุมที่1ยมนรกนรก10ขุมตกหมด มาเป็นเปรต500ชาติ ขอโทษมาเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์ดิฉัน เป็นสัตว์ดิฉัน500ชาติเป็นแร้ง500ชาติเป็นกา500ชาติ เป็นคนหูหนวก500ชาติเป็นคนตาบอด500ชาติเป็นคนบ้า500ชาติเป็นคนง่อย500ชาติ จึงจะมาเป็นคนปกติ เมื่อทราบด้วยความเป็นทิพย์ก็ตกใจขอให้อากาศจารีที่ช่วย ท่านอากาศจารีก็พาไปหาพระอินทร์ พระอินทร์ก็บอกว่าช่วยไม่ได้มีพระเจ้าองค์เดียวที่ช่วยได้ ก็พาไปหาพระพุทธเจ้า พระเจ้าทรงทราบจึงเว้นจากการเทศอภิธรรม เทศอุณหิตวิชัยสูตรพอจบเธอก็เป็นพระโสดาบัน ก็เป็นว่าบาปทั้งหมดไม่สามารถลงโทษได้ พระโสดาบันนี่ลงนรกไม่ได้ ถ้าลงนรกไฟดับ เวลานี้ก็ยังเป็นเทวดาพระโสดาบันอยู่ชั้นดาวดึงส์ ก็เป็นว่ามีทางทางเดียวคือเดินทางเข้าใกล้เข้าหานิพพาน ฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัทบางท่านที่ไม่สามารถจะรักษาศีลห้าได้ครบถ้วน ก็ให้จับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งพุทธานุสติกรรมฐาน อย่าทิ้งพระพุทธเจ้า และประการที่สองทุกท่านถวายสังฆทาน สังฆทานนี่มีสงมากกว่าถวายทานกับพระอรหันต์ ถวายทานกับพระอรหันต์100 ครั้งมีผลไม่เท่าถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานพระปัจเจกพุทธเจ้า100 ครั้งมีผลไม่เท่าถวายทานกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า100 ครั้งมีผลไม่เท่าถวายสังฆทาน1 ครั้ง ให้ทุกท่านจับอารมณ์พระสังฆทานเข้าไว้ ว่าภาพสังฆทานที่เราเคยทำมีภาพแบบไหนมีอะไรบ้าง ว่าเราเคยถวายสังฆทานแล้วในชีวิตนี้ จับอารมณ์ให้ทรงตัว ในการจับอารมณ์สังฆทานมีสงมากกว่าถวายทานพระอรหันต์ทำไมอย่างเรื่องนี้มาพูด เพราะว่าพระท่านติสสะ ท่านติสสะชาติก่อน ท่านเป็นคนฆ่านก สำหรับขาย นกบางตัวบางส่วนที่เหลือจะวันพรุ่งนี้ ถ้าจะย่างไว้ก็ราคาถูก ถ้าจะปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะบินหนีก็หักขาซะบ้างหักปีกซะบ้าง ทำอย่างนี้เป็นประจำวันไม่เคยทำบุญ แต่วันหนึ่งบังเอิญมีพระอรหันต์ท่านไปบิณฑบาต แกก็ไม่รู้ว่าพระอรหันต์พระอรหันต์ก็ไม่ประกาศตัว ท่านไปบิณฑบาตที่นั่น ท่านติสสะก็มีความรู้สึกว่า เราทำแต่บาปมาทุกวัน บุญไม่เคยทำ วันนี้พระมาโปรดถึงบ้านเราใส่บาตรเถอะ ก็เรียกภรรยามาให้นำนก ที่ยังเป็นนกสดๆมาฆ่าแล้วก็แกงอย่างดีที่สุด เท่าที่ทำได้ แล้วก็ใส่บาตรพระอรหันต์ไป ในชีวิตของท่านได้ทำบุญครั้งเดียวในชีวิต แต่ว่าเป็นการทำบุญกับพระอรหันต์มีอานิสงส์มาก แต่ก็ยังน้อยกว่าสังฆทานมาก เราเกิดมาชาติหลัง ท่านมาพบพระพุทธเจ้าก็ขอบวช เมื่อบวชแล้วไอ้กรรมเก่ามันก็มาสนอง อันดับแรกก็เกิดตุ่มเล็กๆตามตัวทั่วตัวตั้งแต่หัวถึงเท้า ไม่ช้าไม่นานตุ่มมันก็ใหญ่ขึ้นถึงผลเท่าผลส้ม พอตุ่มแตกก็เป็นน้ำเหลือง ลุกไปไหนไม่ไหว พระที่ปฏิบัติอยู่ก็ทิ้งแล้วเบื่อทำมาสู้ไม่ได้ ต่อมาตอนเช้าตอนกลางคืนหัวค่ำ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรวจวินิจฉัยของสัตว์ ก็พบว่าวันพรุ่งนี้ติสสะจะตาย แต่การตายของติสสะต้องตายพร้อมกับนิพพาน